ผมพาเพื่อนๆ มาพบกับ Content Creator ที่เก่งมากๆฮะ มีผู้ตามมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนนะฮะ
คิดง่ายๆ เราเราอาจจะเริ่มจาก compact ก่อนก็ได้ กล้องตัวคูณอย่างเงี้ยคนจะคุ้นเคยเรียกเขาว่า mirrorless ตัวนี้ก็จะช่วยในการถ่ายวิดีโอเยอะมากๆ ไม่ใส่ไม้กันสั่นเดินตามปกติเลยแบบลองกด record เลยครับ แล้วก็เดินตามปกติเลย ไม้กันสั่นเนี่ยใช้งานง่ายกว่าที่เห็นเยอะมากเลยนะ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้พลาดไม่ได้ฮะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากจะเป็น Content Creator นะฮะ Big Camera X อายุน้อยร้อยล้าน Conner พวกเรารวบรวม หก อินฟลูเอนเซอร์ฮะ หก สายด้วยกัน ท่องเที่ยว beauty blogger ขายของออนไลน์ ถ่ายรูป รีวิวอาหารฮะ เพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนสามารถเป็น Content Creator สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ ถ้ามาให้ได้ถูกทาง และสามารถมีอุปกรณ์ที่ถูกต้องนะฮะ แล้ววันนี้ฮะผมพาเพื่อนๆ มาพบกับเป็น Content Creator ที่เก่งมากๆฮะ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณก๊อฟมาเยือนนะฮะ มีผู้ตามมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคน วันนี้คุณก๊อฟก็จะมา train น้องสองคนว่าวิธีการใช้อุปกรณ์เป็นยังไงทำคลิปต้องทำแบบไหน เทคนิคแต่ละอย่างเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยแล้วไปขอเรียนรู้วิชาจากคุณก๊อฟกันครับ มานี่แหละครับที่พอตเทเบโลครับ มาเลยครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
คุณจูสวัสดีครับ
ครับ
ะ
อ้าวคุณธนินคุณสมอสายไหม
ใช่ค่ะ
นี่คุณก๊อฟบอกเพื่อนๆไว้ว่าใครอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาฝากเนื้อฝากตัวคุณก๊อฟวันนี้เป็นลูกศิษย์ได้ไหม
ครับ <laughs> ได้วันนี้
อ่าว่าแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตมาแจมลูกศิษย์สองคนเป็นใครบ้างครับเนี่ยอ่ะ
จูนค่ะ
น้องจูนทำอะไรคะ
อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์
หรอสายไหนสายไหน
<laughs>
ก็ยังคิดอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับพี่กอฟ
อ๋อ จะมาดูว่ามันมีแบบไหนได้บ้างเนาะ
อยากอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่ไม่รู้สายไหนแล้วน้องคือใครนะคะ
ใช่
หนูคือสอมอสไตล์ค่ะ
สองมอใส่ไหม
สอมอสไตล์นี่คุณคุณ
ใช่ค่ะโอ้ยไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะคะ
ฮะอันนี้คุณก๊อฟรู้จักกันอยู่แล้ว คุณก๊อฟวันนี้มา train อะไรน้องเขาครับ
อุปกรณ์และอุปกรณ์ว่าแบบพออยากเริ่มต้นเนี่ยอุปกรณ์มันเริ่มได้ตั้งแต่แบบแบบไหนบ้างแล้วก็มันช่วยเราพัฒนาคอนเทนต์ยังไง
เออ ครับ วันนี้คุณก๊อฟจะมาบอกว่าเราจะพัฒนาคอนเทนต์อย่างไร เลือกกล้องอย่างไร
ใช่ ใช่
อ่ะผมถามถามแทนได้ไหม
ได้ครับ
ขั้นต้นเลยเขาโทรมาถามผมว่าพี่ก้องอยากจะเป็นแบบว่าทำคลิปอาหารไอ้กล้องแรกอ่ะมันต้องซื้อกี่บาทบ้าง
อ่า อืม อ่า จริงๆแล้วแต่งบคนเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบคิดง่ายๆ
ฮะ
เราเราอาจจะเริ่มจาก compact ก่อนก็ได้
compact คือ
กล้องที่ไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ได้ เป็นกล้องเล็กๆที่เราสามารถบอกขนาดค่อนข้างเล็กทุกอย่างจะย่อมาเล็กมาก
เออ
จริงๆจะมีราคาตั้งแต่หมื่นจนถึง สองหมื่น หรือว่าจะพรีเมียมเลยก็แพงนั้นก็มี แต่ว่าแนะนำช่วงประมาณเนี้ยหมื่นสองหมื่นเป็นช่วงที่กำลังคุ้มค่าคุ้มราคา ใช่
อ่ะน้องจูลองถือซิเออ
แล้วก็เบามาก
คุณภาพก๊อฟมาเยือนหรือเปล่า มันจะชัด
โอเค
แบบ
ไหม
บางคลิปผมก็ใช้กล้อง
นี้
compact ถ่ายด้วยซ้ำ
เหรอฮะ
ว่าผมบางที่มันแบบมันจะมัดเอาของใหญ่ๆเข้าไปได้คือมันจะดูแบบเหมือนเราไม่จริงจังมาก คนก็จะไม่กลัวเราอีกอย่างหนึ่งข้อดีคืออันนี้พับจอได้ที่แบบสามารถแบบถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยเราจะเห็นหน้าตัวเอง
อ๋อ เออ ครับ อันนี้คือโซนี่
ตัวนี้ครับอันนี้ แซดวีหนึ่ง
อ่าเพื่อนๆฮะหมื่นกว่าสองหมื่นเริ่มต้นได้แล้วเสียงเสียงโอเคไหม
อ่า เสียงโอเคเสียงโอเคแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดพอเราไม่ได้ต่อไมค์เนี่ยมันก็จะเก็บเสียงได้ระยะประมาณนึงครับแต่พอเราอยู่ไกลหรืออยู่ที่ที่มันเสียงกวนเนี้ยก็ก็จะไม่ค่อยดีเท่ากับการมีไมค์แยก
เออ อ่ะพอมีสตังค์ขึ้นนิดนึง
เราอาจจะเป็นเริ่มมาเป็นตัวเป็น mirrorless ที่เป็นเซนเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี
คำศัพท์ที่สองที่เราควรจะรู้นะฮะกล้อง mirrorless
อย่างเงี้ยก็เรียกว่า mirrorless ก็ได้กล้อง mirrorless คือกล้องที่ไม่มีกระจกครับคือมันเป็นเซนเซอร์แล้วแบบในการตีภาพอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่จะเรียก
ครับ
mirrorless ก็คือเรียกกล้องกล้องตัวคูณอย่างเงี้ยคนจะคุ้นเคยเรียกเขาว่า mirrorless
อ๋อกล้องที่มันแพงขึ้น
จริงๆเขาเรียกว่ากล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ดีกว่าตัวนี้ข้อดีเขาตามชื่อเลยครับเปลี่ยนเลนส์ได้ก็คือเราจะมาเลือกระยะเลนส์ที่มันหลากหลายได้ใช่
อ๋อ อยากจะมีกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ต้องมีตังค์กี่บาทครับ
อืม อันนี้น่าจะสามหมื่นยันประมาณสี่ห้าหมื่นนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเข้าไปดูได้ที่ Big Camera นะฮะมีหลายราคาให้เลือก
บิ๊กคาเมรามีหลายหลายอย่างให้เลือกเลยงบเท่าไหร่ก็บิ๊กจัดให้ได้หมด
แล้วเปลี่ยนเลนส์ได้มันดีไงครับ
จริงๆก็มีหลายแบบมากกว่านี้เยอะมากแต่เราเรียกได้ว่ากล้องที่เรามาพูดวันนี้ดีกว่า
ครับ เออ
ก็เปลี่ยนเลนส์ได้คือเราสามารถเข้าถึงระยะเลนส์ที่มันไม่มีในกล้องพวกนี้ได้ครับเช่นสมมติเราอยากถ่ายกว้างกว่านี้อันนี้กว้างสุดอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลยี่สิบสี่มิลจะคล้ายๆตาเรามองกว้างๆแล้วก็เก็บซีนที่มันแบบดูอลังการได้มากขึ้น
ครับ ครับ เออ อ๋อแล้วแบบอะไรที่ถ่ายแล้วผู้หญิงสวยคนสวยแล้วหล่อ
แล้ว พวกนั้นชัดหนังเบลอก็ก็ก็ถ่ายได้ใช่มันมีเลนส์ที่แบบเลนส์
เออ
fix เลนส์อะไรเงี้ยพวกอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความหลากหลายในการทำถ่ายมากขึ้นถ่ายภาพนิ่งได้ดีขึ้นเซนเซอร์ใหญ่ขึ้น
ครับ ฮะ compact แล้ว mirrorless เบื้องต้นแล้วคำต่อไปนะฮะ
อืมอืม
full frame
จริงก็เป็น mirrorless full frame นะครับ ก็คือเป็น mirrorless ไม่มีกระจกเหมือนกัน แต่ว่าเซนเซอร์ใหญ่กว่าเขาเรียกว่า
ครับ
full frame คือสมมติว่าเราใส่เลนส์อะไรเข้าไปอ่ะ มันก็จะเป็นระยะนั้นจริงๆครับอย่างใน
ครับ
mirrorless เนี่ยสมมติเราใส่สิบเข้าไป มันกลายเป็นสิบห้า
ถ่ายแล้วสวยกว่าไหมสรุปเนี่ย
ถ่ายในที่มืดได้ดีกว่าดีกว่า
อ๋ออ่ะอันนี้กี่บาท
ตั้งแต่ประมาณหกเจ็ดหมื่นก็ได้เจ็ดหมื่นจนถึงเป็นแสนก็ได้ดีขึ้น
แล้วถ้าสมมติว่าแบบเราอยากทำ beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบหน้าเราไม่เนียนอ่ะเราควรจะแบบใช้ยังไงอะไรยังไง
อ๋ออ๋อ อืม อยากให้ลองหลายๆหลายๆแบรนด์เพราะผู้หญิงจะมีความละเอียดเรื่องสีมาก
อ่าบาง
ครับ
แบบบางคนชอบเออใช่บางคนชอบ skin แบบติดชมพูบางคนชอบส้มอะไรเงี้ย
อันติดส้ม ติด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณผู้หญิงมีความกังวลใจว่าหน้าไม่เนียนเออทำยังไงอ้าวไม่ได้ปรึกษาเครื่องสำอางเหรอตอนนี้ปรึกษากล้องแทนแล้วเห
เออ
ไม่ก็แบบ
รอ
เออ
ถ้าเราเป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหมคะเรา
เออ
เออ
ก็ต้องมานั่งแต่งหน้าโชว์ไงเราก็ต้องแบบไม่มีเครื่องสำอางอยู่บนหน้า
ใช่
เออ
หน้าสดเขาอยากถ่ายหน้าสดก่อนด้วย
อืม
อ๋อหน้าสดแต่ทำให้เนียน
ใช่
ให้มันดูดูดีประมาณหนึ่งให้มันดูดี
กล้องกล้องก็ช่วยได้
ใช่
ประมาณหนึ่ง
อ๋อ
ก็แบบให้มันฟุ้งๆหน่อย
กล้องแต่ละยี่ห้อก็มีสีแต่ละสไตล์ความเนียนแต่ละสไตล์
ใช่ใช่ ที่ต่างกันใช่
เลนส์หนึ่งเลนส์กี่บาทถึงกี่บาท
ตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนได้เลยนะส่วนใหญ่เลนส์ที่มันคุ้มค่าอะไรเงี้ยก็หลักพันหลักหมื่นก็ก็ก็อยู่แล้ว
อืม
อ่ะงั้นเลนส์มาตรฐานที่ควรจะมีก่อนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นมีเลนส์อะไรดี
ประมาณนี้ โอ้ สำหรับคนที่อยากถ่าย vlog ตัวเองนะผมแนะนำเลนส์วายมันจะสามารถทำแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบมือเราไม่ต้องยื่นไกลมากเงี้ยอุปกรณ์ก็ต้องเพิ่มขึ้นมา
ครับ อ่าเพื่อนๆรู้เรื่องกล้องกันไปแล้ววันนี้ขอความรู้เพิ่มเติมอีกนะฮะสับสนกันมากเลยอินฟลูเอนเซอร์ Youtuber Vlog
มันเป็นคำนิยามที่แล้วแต่คนเรียกเลยนะครับเพราะว่าคำว่า
ครับ
Vlog จริงๆผมเรียกว่า Vlog ส่วนตัวเรียกว่า Vlog Vlogger อะไรเงี้ยมันคือคนที่ถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองแต่คำว่า Influencer อย่างเงี้ยเราเราเขียนแค่เขียนบทความก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เรามีอิทธิพลต่อความคิดคนเขียนบทความจะลงรูปอย่างเดียวไม่ต้องถ่ายวิดีโอก็ได้ Influencer ใหญ่ๆดีกว่าแล้วก็ Vlogger จะอยู่ในใน Influencer นั้นอีกทีหนึ่งแล้ว Youtuber คือคนทำ YouTube
อันนี้สาระไม่อยู่จริงนะฮะกล้องเข้าใจไปแล้วต่อจากนั้นไปนี่ครับอาจารย์มีต่อครับ
อุปกรณ์เสริมนอกจากความสำคัญเรื่องภาพแล้วครับเรื่องเสียงก็สำคัญหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่ผมว่าเรื่องเสียงเนี่ยสำคัญมากๆเหมือนกันอันนี้เป็น
ครับ
shotgun
ครับ
shotgun เสน่ห์ของมันคือมันจะรับเสียงอย่างเงี้ยครับพุ่งไปแบบเหมือนกรวยมันก็คือรับเสียงข้างหน้า
เดี๋ยวเพิ่งนะไอตัวนี้มันต่อได้ด้วยเหรอวะนี่
ต่อได้ครับ
โอ้โห
ไอตัวจิ๋วนี่ยังต่อได้เหมือนกันนะไม่ใหญ่กว่ากล้องอีกนะ
ฮะ อ่าโอ้ยนี่เท่นะอ่ะน้องจูนถืออ่ะโอเคไหม
อ่าฟลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฟลิปด้าน
กล้อง
อืม
อย่างเงี้ย
ข้างครับใช่
อ่าอันนี้ครับไม่เริ่มต้นกี่บาท
มีหลายราคามากเลยครับ shotgun แต่หลักพันยันหลักหมื่น
ครับ อ่ะใส่ไหมเอาอันไหน
เอา wireless ละกันค่ะ เพราะว่าหนูเลือกชุดนี้ละ
อ่า wireless จริงๆก็มีหลายตัวนะครับตัวนี้ที่เป็นเอ่อเป็น Saramonic Blink ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้ไมค์ได้สองตัวคือส่งหนึ่งรับสอง
หมายความว่ามีตัวรับสัญญาณหนึ่งตัวกระจายไปที่คนพูดได้สองคนอ่ะรู้จักกล้องไปแล้วเลนส์ไปแล้วอ่ะที่ควรจะต้องมีอีกที่น้องสายไหมถือเขาเรียกว่า
สองคน ครับ gimbal ไม้ไม้กันสั่นครับตัวนี้ก็จะช่วยในการถ่ายวิดีโอเยอะมากๆเพราะที่เวลาเราถือถ่ายจะเดินเดินอย่างนี้ใช่ป่ะบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันสั่นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันนิ่งจากมือเราแต่จริงๆเราครั้งที่เราก้าวเท้าเงี้ยมันสั่นอยู่นะแต่ไอเนี้ยมันออกแบบมาให้ว่าสมมติว่าเราเดินยังไงก็ตามอ่ะ
gimbal ครับ อ่า อ่า
ไอเนี้ยมันจะตั้งตรงเสมอคือมันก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 ารสั่นไหวของเราได้ทำให้ภาพเนี้ยออกมาดู smooth มากๆ
สายท่องเที่ยวควรจะต้องมีมีครับ
จริงๆทุกสายคนมีหมดเลย
ทำให้ถ่ายคลิปไปเราสวยขึ้นไหม
นิ่มขึ้น smooth ขึ้นแฟนสวยขึ้นไม่สวยขึ้นนี่อยู่ที่คุณแล้วนะ
นิ่ม รู้กล้องแล้วรู้เลนส์แล้วรู้เสียงแล้วอันนี้ขอรู้
ครับ
กอล์ฟมาเยือนว่ามีคลิปมาแล้วตัดต่อที่ไหน
อืม เดี๋ยวที่บ้านครับ
ไม่ใช่สิ
<laughs> ตัดต่อผมตัดต่อกับคอมฮะต่อคอมพิวเตอร์ใช่
อ๋อใช้คอมเพื่อนๆบางคนตัดต่อผ่านคอมเพื่อนๆบางคนตัดต่อผ่านมือถือต่างกันยังไงครับ
มือถือ อ่าผมว่าคอมมันมีความหลากหลายมากกว่าแล้วก็อุปกรณ์ที่มันแบบพร้อมๆเนี่ยเราสามารถแบบเคลื่อนได้เร็วกว่ามือถือมันต้องค่อยๆจิ้มนะฮะ
เออ ครับ
เมาส์กับคีย์บอร์ดก็ยังเป็นอะไรที่ที่รวดเร็วกว่าสำหรับ
อ๋อ
ทำงานสายอาชีพนะแต่ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มทำด้วยมือถือมันก็ก็สะดวกเหมือนกัน
ครับน้องจูนตัดผ่านอะไรดีคะ
มือถือค่ะแต่
มือถือ
อืม
ว่าถ้าแบบเป็นมือถือเนี่ยความละเอียดอะไรเงี้ยมันจะต่างกันไหมคะ
ต้องดูในแอปมันอะส่วนใหญ่มันก็จะจะค่อนข้างค่อนข้างรองรับนะเดี๋ยวนี้แบบพันแปดสิบได้เนี่ยก็โอเคแล้วลงโซเชียลอะไรเงี้ย
อ่าผมเห็นมี KineMaster มีคลิกของ GoPro เหมยตูก็ตัดได้อ่ะตอนนี้รู้แล้วเพื่อนๆคงอยากจะรู้ว่าเวลาปฏิบัติการจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์สอนน้องๆสองคนนะ
โกโปร อืม ได้ครับ
แล้วผมขอเกาะตามห้อยๆไปด้วยด้วยนะ
ได้ไปดูกันครับ
อ้าวรายงานตัวนะฮะกับอุปกรณ์ที่ถูกต้องนะฮะอาจารย์สอนหน่อยเผื่อว่าจะไปทำคลิปแล้วทำให้สวยๆ
อ่ะได้ เรามาดูความจำเป็นของไม้กันสั่นดีกว่าว่าแบบมันช่วยยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็จะเป็นให้คุณซุนสายไหมเป็นคนถือแล้วเดินเดินตาม
อ่ะโอเค
สสมสไตล์
สมอสไตล์
สมอซ้าย
คุณสมอสไตล์ตามน้องจูนเดินมาถ่ายรูปรีวิวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบไม่ใส่ไม้กันสั่นเดินตามปกติเลย
ค่ะ
อ่ะโอเคแบบลองกด record เลยครับแล้วก็เดินตามปกติเลยก็พยายามทำให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้ก็ได้
เดินเข้าไปดูกันเลยนะคะ
คุณสมอสไตล์คุณอยู่ตรงนี้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวก็เราจะตามเข้าไป จริงๆไม้กันสั่นเนี่ยใช้งานง่ายกว่าที่ที่เห็นเยอะมากเลยนะ balance ให้มันตรงแล้วก็กดถ่ายปกติได้เลยครับ
ทุกๆคนแหละ ผมว่ามันเป็นโลกของทุกคนที่สามารถจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้สามารถจะทำคลิปได้อุปกรณ์เนี่ยมันง่ายขึ้น
ใช่ อืม
ราคาถูกลง แล้วก็มีแพลตฟอร์มให้เราเลือกต่างๆ ไม่ว่าเป็น Facebook Line TikTok Twitter ไอ
เต็มไป หมด
จี เต็มไปหมดเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำคลิปหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านได้เหมือนคุณก๊อฟเนี่ยถ้าต้องบอกเพื่อนๆต้องทำไงอะฮะ
อืม ผมว่าต้องหาตัวตนหาสไตล์
ครับ
หาสิ่งที่เราถนัด แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งท้อ
อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ
ฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ถ้ามีความสนใจอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์นะฮะ ปรึกษาพวกเราได้ฮะ Big Camera X อายุน้อยล้าน Conner ใน สิบสอง สาขานะฮะ หรือเข้าไปถามได้ที่ Big Camera ทุกสาขาทั่วไทยฮะ หรือง่ายๆฮะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กคาเมร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะฮะ พวกเราพร้อมให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์และเทคนิคการทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนฮะ วันนี้ได้รับแรงบันดาลใจและรับรู้เทคนิคจากคุณก๊อฟไปแล้วต้องขอบคุณมากๆเลยนะคร
อ๋อขอบคุณมากครับจริง ครับ
ขอบคุณค่
ับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผม ครับสวัสดีครับ เจ๊งแล้วนะ
อันนี้คุณก๊อฟรู้จักกันอยู่แล้วก๊อฟมาเยือน
ครับผม
ผมชอบมากเลยนะที่ชอบพ่นตาม
เอาคนละคนละคนละเลยพี่
กำแพง เอาไม่ใช่
คนละคนละคนละคน